ไหม ธูปลูกค้าอยากจะไปจุดหวยไทยใช่ไหมแต่หนูว่ามันกลัวจะไม่ทัน ถ้าหนูให้หนูเทเลยนะธูปชุดละ100เอาไหมล่ะส่งให้ฟรีด้วย เอาไหมล่ะ กล่องสุ่มไม่มีแล้วค่ะเลิกขายค่ะ บางคนก็คนที่เข้าใจเขาก็ว่าคุ้มบางคนไม่เข้าใจเขาก็ด่า นะคะ เข้าใจค่ะมีค่ะเห็นมีคนบอกว่าเจ๊ปล่อยเงินกู้เข้าใจผิดมาตั้งนานเอาสภาพไหนไปปล่อยเงินกู้เขา นะคะเอาเงินมาใช้หนี้ดีกว่าอย่าไปใช้เลยเงินอย่าไปปล่อยเลยเงินกู้นะคะเอาสภาพไหน ถามหน่อย นะคะถามหน่อยเอาสภาพที่ไหนไปปล่อยเงินกู้เขา นะไม่มีเวลาไปเก็บดุ้งเก็บดอกใครหรอกค่ะ เอาเวลามาหาเงินให้มันได้เงินจริงๆดีกว่าขี้เกียจไปทะเลาะไปตบไปตีกับใคร นะคะไม่มีค่ะ หนูเดี๋ยวตั้งรหัสธูปเลยเอาธูปอย่างเดียวก็ได้ลูกค้าบอก ฮานอยล็อกได้จริงมากเดี๋ยววันนี้ฟันตัวเดียวเลยหนูตั้งรหัสธูปเจ้ฟองเบียร์888
เป็นฟองเบียร์888
เจ้ฟองเบียร์888นะคะ อ่ะเดี๋ยวให้น้องตั้งนี่แป๊บหนึ่งนะฮะวันนี้ที่14เอาขายธูปอย่างเดียวแหละอ่ะ ธูปชุดละ100ใครเอา100เดียวส่งฟรีอ่ะ15แท่ง ธูปพ่อแก่ อ่ะ ธูปเดี๋ยวพรุ่งนี้จุดธูปนะแม่หนูยังไม่ได้ลง เอาเท่าไหร่อ่ะเอาแค่100ชุดพอ มีเอาวันนี้ตั้งแค่100ชุดพอนะคะ ใครเอาไม่เอาไม่เป็นไร ชุดละ100ค่าส่ง35เหลือ75ค่าทุนอ่ะไม่เป็นไร
เรียบร้อยแล้วพี่เอา
รหัสอะไรเลย
11
ใครรับธูปรหัส11ค่ะ ใส่รหัสเข้ามาได้เลย คิดได้ไงเจ๊ปล่อยเงินกู้สภาพธูปเป็นแบบนี้นะ กล่องสุ่มไม่เอาแล้วกล่องสุ่มโดนด่า ไม่เอาค่ะกล่องสุ่มไร้สาระ กล่องอะไม่ไร้สาระกล่องก็ได้ของคุ้มแต่คนอะไม่เข้าใจอะด่า เนี่ย1ชุด15แท่ง100เดียวส่งฟรีไม่บวกเพิ่มถ้าบวกเพิ่มโดนตบได้เลยบอกเลยตบได้เลย
พี่ส่ง
รหัส 11 100เดียว
ใส่
ถูกที่สุดแล้ว ส่งฟรีส่งแฟก ใครเอารหัส11ไม่โอนด้วยตบด้วย 100 เดียวส่งฟรี100 เดียวไม่โอนไม่รู้จะว่าไงแล้วนะธูปชุดหนึ่ง15 แท่งธูปพ่อแก่ ธูปปังมากนะคะ เมื่อกี้มีร้านหมูกระทะทักมาโทรมาบอกว่าเจ๊หนูจะเอาธูปไปแจกลูกค้าในร้านหมูกระทะกินไปด้วยจุดไปด้วยเลิศเนาะ ไม่รู้ว่าควันหมูกระทะหรือควันธูปเลยกันเนี้ย นะคะ เมื่อกี้มี message เข้ามาโทรเข้ามาบอกเจ๊หนูจะเอาธูปกับเจ๊เอา 2,000 แท่งค่ะจะเอาไปแจกลูกค้าที่ร้านหมูกระทะหนู ได้ เดี๋ยวจุดในร้านหมูกระทะไปเลยลูกค้ามากินหมูกระทะก็จุดธูปรอเลย จุดธูปรอเลยนะจ๊ะสวยๆเลิศๆรหัส11ค่ะ100 เดียวส่งฟรี ไม่บวกค่าส่งนะจ๊ะใครรับธูป1ชุดมี15แท่งธูปพ่อแก่เดี๋ยวฮานอยแป๊บหนึ่งนะวันนี้ฟันตัวเดียวเลยจบ เหนื่อยกับฮานอยเหลือเกิน พอจะฝากผีฝากไข้หน่อยก็ไม่ได้ เดี๋ยวแดกเดี๋ยวแดกอะไรนักหนาก็ไม่รู้ เสร็จโอ้โหก็จะได้มีเงินเที่ยวปีมุ้งปีใหม่กันหน่อยโถ เนาะ โอ้พอได้มีตังเติงค่าน้ำมุกน้ำมันนิดนิดหน่อยหน่อยกลับมุ้งกลับบ้านก็ยังดี โอ้ มีเงินฝากซื้อมะขามหวานไปฝากคุณพ่อคุณแม่หน่อยก็ยังดีเนาะแวะข้างถกข้างทางโอ้ย เดี๋ยวแดกเดี๋ยวแดกออกอะไรก็ไม่รู้ปวดหัว ใช่ไหมเอาธูปหนึ่งชุดพิมพ์รหัส11ค่ะ
หมดค่ะ
อะไรหมด
ทุกหมด
เปิดอีกถ้าหมดเปิดอีกเลย
เป็นร้อย
อ่ะธูปเปิดอีกค่ะเปิดอีกเป็น200โอ้ยทำไม F กันเยอะจังละ F แล้วโอนปะเนี่ย F ไม่ว่านะโอนด้วยแม่ ไม่ใช่เรื่องสนุกไม่ใช่เรื่องตลกนะ จะมา F จิ้มมัวตุ้งจิ้มมัวตัว ไม่น่ารักเลยนะ ไม่น่ารักนะถ้าอย่างเงี้ย F ไม่ว่าโอนด้วยนะจ๊ะ มาแล้วมาแล้วแต่ละวันนี้สุดทำเอาเลขน้อยมากเลยอ่ะ11ยิ้มหน่อยจ้าคนสวยโอ้ยสภาพอย่างนี้ยิ้มไม่ลงแล้ว แม่
รถ
รถไฟฟ้ามาส่ง เอาลงไหนอะ แป๊บเดียวรถไฟฟ้าลง
รถไฟฟ้ามาส่ง
เอาลงไหนดี
ลงเนี้ยแหละลงข้างนี่แหละ
เอาลงนี่เลยเธอ
อ่ะ
เอ๊ะเอา1,900เข้าไปตอนนี้ยานะ
อันนี้มันคนละร้าน
คนละล้าน อันนี้สั่งของขายแน่เลย
เอามาแจกปีใหม่ สูตรใหม่วันนี้ต้องปังปุริเยเท่านั้น11ค่ะทูบชุดละ100ส่งฟรี100 เดียวส่งฟรีใครรับทูบรหัส11ค่ะ ไปไว้บ้านเอาไว้นี้แหละ อ่ะโอเคเขามาส่งจักรยานเดี๋ยวดูไปก่อน อ่ะ ทูบหนึ่งชุดรหัส11 F ไม่ติดแต่กดไลค์ให้อย่างเดียวได้ค่ะโอ้ยเลิศขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมาก ไปก่อนรหัส11ค่ะแม่ อ่ะพิมพ์พร้อมเลย พิมพ์พร้อมเลย พิมพ์พร้อมเลยพิมพ์พร้อมเลยพิมพ์พร้อมเลย เจ๊ไม่ให้เป็นคนให้แนวทางไม่ใช่คนออกเลขมันต้องมีถูกมีผิดบ้างค่ะเป็นธรรมดาถ้าถูกทุกวันเจ๊โดนอุ้มแน่ๆถูกต้องโดนรวบตึงเลยจริงๆโดนรวบทันแน่นอนกล่องสุ่มไม่ได้ทองแต่ได้ลอตเตอรี่ค่ะอุ้ยเลิศนะอ่ะรหัส11นะทูบชุดละ100ใครรับก็เอาเลย นะวันนี้ให้100 เดียว ให้100 เดียวใครไม่โอนโดนนะวันนี้โดนแน่เดี๋ยววันนี้มีการทวงหนี้กันแน่ถ้าไม่โอนอ่ะ นะบอกเลยรหัส11ค่ะทูบชุดละ100รหัส11ค่ะใส่รหัสเข้ามาได้เลยทูบชุดละ100 เดียว นี่อย่ามาพิมพ์เล่นนะฉันเห็นเธอพิมพ์11เล่นนะฉันบล็อกอ่ะบล็อกเลยจบ ขายขำ พิมพ์คนเดียวมาเหมือนตลกอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ่ะเดี๋ยวมาใหม่ไปก่อนธุระมีธุระทูบรหัส11นะจ๊ะโชคดีค่ะโอนด้วยนะจ๊ะ